ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ปิดศูนย์รณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุ 7 วันอันตราย ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 ยอดเสียชีวิตลดกว่าครึ่งเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา เชียงใหม่หลุดไปอันดับ 20 กว่าของประเทศ หลายภาคส่วนเตรียมความพร้อมในเรื่องของสถานที่จัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 40 อุณหภูมิยอดหญ้า -2 องศาเซลเซียส เหมยขาบขาวโพลนบนดอยอินทนนท์พื้นราบแตะ 14 องศาในรอบปี สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นนะคะ ประจำวันอังคารที่ 5 มกราคม 2559 ค่ะ พบกันเช่นเคยค่ะ คุณผู้ชมทาง LC Cable TV เชียงใหม่ ช่อง 4 ช่องหมายเลข 30 และทางช่องไฮนอนิวแห่งนี้เป็นประจำเวลาเดียวกันนี้นะคะ เราจะได้มาติดตามข่าวสารบ้านเมืองไปพร้อมๆกันค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ ทางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็ได้มีการปิดศูนย์รณรงค์ป้องกันอุบัติเหตุนะคะ ในช่วง 7 วันอันตราย ช่วงเทศกาลส่งท้ายปี 2559 เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ที่ห้องศูนย์ปฏิบัติการจังหวัดเชียงใหม่ ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ นายประวิน ชำนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ นายมงคลสุขใส รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องค่ะ ได้ร่วมการประชุมเพื่อสรุปผลการดำเนินงาน และปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 โดยมีนายไพรินทร์ ลิ่มเจริญ ปภ.จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ในฐานะเลขานุการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนค่ะ ก็ได้รายงานสถิติการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนน ในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2559 ของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ นายมงคลสุขใสรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าภาพรวมของจังหวัดเชียงใหม่มีการเกิดอุบัติเหตุทั้งสิ้น 139 ครั้ง มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 137 คน ซึ่งยังถือว่าไม่ดีนักนะคะ ยังคงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศค่ะทั้งสองรายการ แต่สถิติผู้เสียชีวิตลดลงเหลือเพียง 7 ราย จากปีที่แล้วนะคะมีมากถึง 18 รายค่ะ น่าจะอยู่ในอันดับที่ 20 กว่าๆของประเทศนะคะสำหรับในช่วงที่บูรณาการร่วมกับทุกฝ่ายถือว่าในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาประสบความสำเร็จค่ะ นอกจากนี้นะคะทางด้านของรองผู้ว่าก็ได้กล่าวเพิ่มเติมค่ะว่ายอดผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บกว่า 70% นะคะ เกิดจากรถจักรยานยนต์และมีพฤติกรรมเมาแล้วขับ ไม่สวมหมวกกันน็อกและขี่รถเร็วค่ะ ทั้งหมดล้วนเป็นเรื่องวินัยของผู้ที่ขับขี่ทั้งสิ้นนะคะ จากสถิติพบว่าค่ะหลายสิบครั้งนะคะที่เกิดอุบัติเหตุค่ะ เกิดจากรถจักรยานยนต์ค่ะ ผู้ขับขี่มีอาการที่มึนเมานะคะทำให้ รถแฉลบลงข้างทางเองโดยไม่มีคู่กรณีค่ะเป็นถนนในหมู่บ้านเป็นส่วนใหญ่แล้วก็เขตทางหลวงนะคะซึ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้หลังจากการปิดศูนย์คือการวิเคราะห์วิจัยว่าในช่วงเทศกาลต่อไปนั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์ค่ะทางจังหวัดจะต้องปรับปรุงในเรื่องใดบ้างนะคะเพื่อที่จะได้มาร่วมกันแก้ไขปัญหาในช่วงเทศกาลต่อไปค่ะ
ไม่ทราบว่าใครปฏิบัติหน้าที่ แต่ละสมาชิกแต่ละคนก็ไม่รู้ว่าปฏิบัติหน้าที่อะไร แต่กำลังมัว ปฏิบัติภารกิจเพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมนะครับ อันที่สองเรื่องของการจัดเก็บข้อมูลนะครับตามชุมชนปกติเราจะมีแบบฟอร์มจัดเก็บข้อมูลเพื่อเป็นฐาน
ค่ะหลังจากที่มีพิธีปิดศูนย์อย่างเป็นทางการแล้วนะคะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ต้องร่วมกันวิเคราะห์ค่ะแล้วก็ร่วมกันหารือที่จะหาทางแก้ไขปัญหานะคะให้ในเรื่องของอุบัติเหตุ แล้วก็จำนวนผู้เสียชีวิตและผู้ที่รับบาดเจ็บลดน้อยลงให้ได้มากที่สุดค่ะคุณผู้ชมโดยเฉพาะในช่วงอีกหนึ่งเทศกาลใหญ่ๆที่กำลังจะมาถึงนะคะนั่นก็คือเทศกาลสงกรานต์นั่นเองค่ะในช่วงเดือนเมษายนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่มีเรื่องของอุบัติเหตุนะคะเกิดขึ้นมากพอสมควรค่ะไม่แพ้กับช่วงเทศกาลส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรรวมไปถึงภาคส่วนที่เกี่ยวข้องค่ะก็จะได้ร่วมกันหามาตรการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนด้วยนะคะเพื่อที่จะรองรับในช่วงเทศกาลที่จะมาถึงนี้ด้วยค่ะอีกหนึ่งมาตรการนะคะในเรื่องของมาตรการยึดรถตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติค่ะซึ่งทางจังหวัดเชียงใหม่เองนะคะได้ยึดรถได้ทั้งสิ้น179 คันค่ะส่วนใหญ่เป็นรถจักรยานยนต์นะคะอีกสักประมาณ 2-3 วันหลังจากนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะก็จะได้นำรถจักรยานยนต์แล้วก็รถที่ยึดมาได้ค่ะคืนให้กับเจ้าของนะคะโดยเจ้าของรถค่ะต้องนำเอกสารหลักฐานแสดงความเป็นเจ้าของมาขอรับคืนด้วยนะคะซึ่งแน่นอนค่ะว่ามาตรการนี้เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่สามารถลดอุบัติเหตุนะคะทางท้องถนนได้ค่ะคุณผู้ชมซึ่งก็จะมีการดำเนินการต่อหรือไม่นั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับการหารือกันของคสช.แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะคะ ต่อกันด้วยการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานที่จัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ค่ะซึ่งครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 40 ค่ะที่บริเวณสวนสาธารณะค่ะสวนบวกหาดนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศทั่วไปเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้มีการเตรียมความพร้อมของการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 40 ค่ะในปีนี้นะคะก็จะมีการจัดโซนการแสดงพันไม้ดอกโดยคณะกรรมการจัดงานค่ะได้มีการตรวจพื้นที่นะคะแล้วก็มีการวางผังแบ่งตามโซนต่างๆเพื่อให้มีความเหมาะสมและก็สวยงามค่ะสำหรับการจัดงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับครั้งที่ 40 ประจำปีนี้นะคะก็มีกำหนดการจัดขึ้นในวันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ 2559 ค่ะซึ่งก็ตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์พอดีนะคะโดยกำหนดจัดงานเริ่มตั้งแต่การเดินขบวนนะคะที่บริเวณเชิงสะพานนวรัตน์ค่ะลานอเนกประสงค์ของประตูท่าแพแล้วก็มาสิ้นสุดขบวนที่บริเวณสวนสาธารณะหนองบวกหาดนะคะจะมีการกำหนดพิธีเปิดงานในวันที่ 5 กุมภาพันธ์รวมไปถึงการเดินขบวนนะคะตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
งานไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวอันหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 5 ถึงวันอาทิตย์ที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับที่บริเวณสวนบวกหาดไฮไลท์สำคัญก็คือจะมีขบวนรถบุปผชาติอย่างน้อย 21 ขบวนตั้งต้นที่สถานีรถไฟนะครับ มาตามถนนเส้นทางแล้วก็ข้ามสะพานนวรัตน์ผ่านจวนผู้ว่าราชการจังหวัด มาเลี้ยวซ้ายตรงประตูท่าแพนะครับแล้วก็เข้าที่สวนบวกหาด ในบริเวณปลายทางสวนบวกหาดเนี่ยปีนี้ท่านผู้ว่าได้ให้แนวคิดการปรับเปลี่ยน section ในการจัดงาน 2-3 เรื่อง เรื่องที่ 1 ก็คือ ทุกปีเนี่ย การประกวดไม้ดอกไม้ประดับโดยเฉพาะไม้ผลต่างๆเนี่ยจะจัดด้านหน้าสวนปีนี้จะเอาเข้าไปในสวนทั้งหมด นะครับบริเวณด้านทิศตะวันตกซึ่งเดิมเนี่ยเป็นโอท็อปอยู่บริเวณแจ่งกูเฮืองด้านทิศตะวันตกเนี่ยนะครับปีนี้จะเป็น บูธอาหารที่จำลองมาจากตลาดแถวคลองผดุงกรุงเกษมใกล้ๆกระทรวงมหาดไทย ซึ่งจะเป็นร้านจำหน่ายอาหารของดีเชียงใหม่ซึ่งได้มอบให้เทศบาลนครเชียงใหม่เป็นผู้รับผิดชอบ บริเวณหน้าสวนฟุตบาทบริเวณหน้าสวนสาธารณะสวนบวกหาดทั้งหมดเนี่ยเดิมเนี่ยสมัยก่อนจะเป็น ที่ขายของสารพัดเลยนะครับ แล้วก็ระเกะระกะไม่สวยงามเนี่ยปีนี้ท่านผู้ว่ามอบพื้นที่ผิวจราจรผิวฟุตบาทบริเวณติดสวนบวกหาดนั้นนะ ให้กับสวนนงนุช สวนราชพฤกษ์พิงคนครและมหาลัยแม่โจ้ไปดีไซน์ออกแบบแล้วก็ยกพื้นที่ให้ 3-4 หน่วยที่ผมได้พูดถึงเนี่ยทำเป็นสวนทางเข้าสวน บวกหาดที่สวยงาม ในสวนบวกหาดจะมี 11 ชมรมผู้ประกอบการต้นไม้เนี่ยนะครับเอาต้นไม้หลากหลายชนิดแล้วก็จะให้ทางสวนราชพฤกษ์ดีไซน์ให้ว่าต้นไม้ประเภทไหนจะไว้ตรงบล็อกไหนเพื่อทำให้สวนบวกหาดมีความสวยงามมากขึ้นนะครับแล้วก็ คนได้เข้าไปจับจ่ายใช้สอยซื้อต้นหมากรากไม้ทั้งไม้ดอกไม้ประดับไม้ผลไม้ยืนต้นอะไรก็แล้วแต่ในสวนบวกหาดไป
ค่ะก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะคะสำหรับอีกหนึ่งงานต้อนรับในช่วงฤดูหนาวนี้ค่ะงานมหกรรมไม้ดอกไม้ประดับของจังหวัดเชียงใหม่นะคะซึ่งในปีนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 40 แล้วค่ะคุณผู้ชมก็มีความหลากหลายนะคะในเรื่องของพันไม้ต่างๆรวมไปถึงในปีนี้ก็มีความพิเศษค่ะเนื่องจากว่าท่านผู้ว่านะคะได้มีการจัดรูปแบบโซนใหม่นะคะให้มีความเหมาะสมแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะก็วันที่ 5-7 กุมภาพันธ์ 2559 ที่จะถึงนี้นะคะคุณผู้ชมก็ไปชมความงดงามแล้วก็ความยิ่งใหญ่ของขบวนกันได้ค่ะ ต่อกันด้วยเรื่องของสภาพอากาศนะคะเมื่อวานนี้ที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ค่ะอุณหภูมิติดลบนะคะคุณผู้ชม-1 องศาเซลเซียสค่ะก็มีเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งนะคะให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมกันด้วยนะคะพร้อมกับสัมผัสบรรยากาศที่หนาวจัดกันเลยทีเดียวนะคะวันนี้ค่ะหนาวยิ่งกว่าเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมอุณหภูมิวัดได้เช้านี้อยู่ที่-2 องศาเซลเซียสค่ะเช้าวันนี้นายพรเทพเจริญสืบสกุลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เปิดเผยว่า เช้าวันนี้นะคะที่บริเวณจุดชมวิวกิ่วแม่ปานค่ะอุณหภูมิลดต่ำลงอยู่ที่0องศาเซลเซียสนะคะในขณะที่บริเวณยอดดอยนะคะแล้วก็บริเวณยอดหญ้าค่ะเช้านี้วัดได้นะคะอยู่ที่-2องศาเซลเซียสค่ะส่วนอุณหภูมิทั่วไปค่ะยอดดอยนะคะอยู่ที่6องศาเซลเซียสค่ะก็มีเหมยขาบหรือว่าน้ำค้างแข็งเป็นเกล็ดน้ำแข็งเล็กๆสีขาวนะคะเกาะตามยอดหญ้าอย่างสวยงามค่ะนับเป็นวันที่ 4 ของฤดูหนาวปีนี้นะคะน่าเสียดายที่ปรากฏการณ์ทางธรรมชาติเกิดขึ้นหลังจากที่นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่กลับไปหมดแล้วค่ะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมานะคะทั้งนี้นะคะทางศูนย์อุตุนิยมวิทยาก็รายงานค่ะว่าในช่วง 2-3 วันนี้จะมีอากาศที่เย็นลงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็มีหมอกหนาบางพื้นที่ด้วยค่ะ ค่ะและในช่วงวันที่ 7 ถึง 10 มกราคมนี้นะคะก็จะมีฝนตกในบางพื้นที่ด้วยนะคะคุณผู้ชมประกอบกับจะมีอากาศเย็นลงอย่างต่อเนื่องหนาวลงประมาณ 2-4 องศาเซลเซียสนะคะก็จะเย็นยิ่งกว่านี้นะคะคุณผู้ชมซึ่ง 2-3 วันนี้เรียกได้ว่าอากาศค่อนข้างจะเย็นแล้วนะคะทำให้รู้สึกถึงฤดูหนาวกันแล้วนะคะเช่นเดียวกันกับที่บริเวณยอดดอยค่ะนักท่องเที่ยวก็ยังคงคึกคักแล้วก็หนาแน่นแทบจะทุกวันเลยนะคะเนื่องจากว่าในช่วงนี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวเย็นค่ะแล้วก็หนาวจัดนะคะบริเวณยอดดอยทำให้เกิดน้ำค้างแข็งแล้วก็แม่คะนิ้งค่ะทำให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปสัมผัสอากาศหนาวแล้วก็ชมความงดงามของน้ำค้างแข็งกันด้วยนะคะประกอบกับดอกนางพญาเสือโคร่งค่ะที่เบ่งบานกันแล้วนะคะให้กับนักท่องเที่ยวได้ชมความงดงามกันแล้วค่ะหนาวนี้ก็ไปชมความงดงามกันได้ที่บริเวณยอดดอยนะคะส่วนใหญ่นะคะก็จะอยู่ทางภาคเหนือของเรานะคะคุณผู้ชมโดยเฉพาะดอกซากุระเมืองไทยหรือว่าดอกนางพญาเสือโคร่งค่ะที่เบ่งบานกันแล้วไม่ว่าจะเป็นห้วยน้ำดังนะคะรวมไปถึงที่ขุนช่างเคียนแล้วก็ขุนวางกันด้วยนะคะทั้งหมดนี้คือประเด็นข่าวสารในข่าวท้องถิ่นวันนี้ค่ะกลับมาติดตามข่าวสารในรอบวันได้ใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ดิฉันสมัชยานอล่าพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ